สวัสดีครับก็วันนี้จะพามาดูเกียร์ออโต้จัดเต็มมั่งนี่ เขามาเนี่ยเขาอยากจะแก้วาล์วอันดับแรกเลย สรุปว่าคันนี้ก็เลยมีแก้วาล์วมีกระป๋อง wastegate กรองอากาศ สาย air flow อุด EGR คันเร่งไฟฟ้าตัว 1990 กล่อง remap และอีกอย่างหนึ่งวัด boost ไฟฟ้า
อืม
นี่คันนี้เป็นคันแรกที่ติดวัด boost ไฟฟ้า ถ้าไม่นับรถผมนะ เดี๋ยวดู boost กันนะครับ
8 29 30
วัด boost ดูง่ายปะ
ง่าย
ไม่ต้องไปลุ้นกับเข็มว่านิ่งไม่นิ่ง
เออเท่าไหร่ใช่
บอกไว้ก่อนวัด boost เข็มเนี่ย เดี๋ยวต้องมาห่วงเรื่องน้ำมันรั่วอีกน้ำมันซึมบางคนนะเสียตังค์ซื้อของแท้ผมเคยเจอแล้วนะติดร้านดังด้วยเสียตังค์ซื้อของแท้ที่ได้ของปลอม
เออ
สวัสดีครับผมอ้วนจูเนอร์นะครับก็วันนี้จะพามาดูเกียร์ออโต้จัดเต็มมั่งนี่นะเกียร์ออโต้จัดเต็มอ้าวไอ้สัส
ไอเดลิง
โอเคฮะกูต้องกดปิดก่อนดีกว่า ก็คันนี้วิ่งได้300จริงป่าวะเฮียเดี๋ยวไปดูผิดเหมือนในเจ๋งโง่อีก คนก็จะหาว่ากูโง่อีกนี่ ไม่ใช่ ที่มัน cruise control เนี่ยโง่ไว้เจ๋งอีกทีเนี้ย ไอสัตว์กดตรงไหนครับเนี่ย
เลื่อนซ้ายขวา ข้างล่างอ่ะข้างล่าง
เรื่องไหนวะ เฮ้ย นี่มัน trip A 319 โลอ๋อนี่365รถวิ่งมาแค่315 โลก็ยังเป็นป้ายแดงอยู่ เขามาเนี่ย เขาอยากจะแก้วาล์วอันดับแรกเลย ผมก็บอกให้น้องแนะนำแล้วน้องก็บอกว่าไม่ต้องแก้วาล์วแต่เพื่อนเขาบอกมาว่า เขามีเพื่อนอยู่เขาบอกว่าต้องแก้วาล์วอยากแก้ไปเลยเขาบอกเสียงเครื่องมันดังโอ้โห315 โลมันจะดังอะไรวะ
อืม
น้องก็บอกว่ายังไม่ต้องแก้แต่เขายืนยันจะแก้โอเคแก้ก็แก้คือผมได้ตังค์อ่ะเป็นมันแล้วเราแนะนำไปแล้วว่าไม่ต้องทำก็ได้แล้วเขายืนยันที่จะทำแล้วผมจะปฏิเสธทำไม แต่ถ้าผมไม่ได้บอกแล้วทำให้เนี่ยแล้วไปรู้ที่หลังเนี่ยมาด่าผมไม่ค่อยยังชั่วหน่อยแต่อันเนี้ย เราแนะนำแล้ว ว่าไม่ต้องทำแต่เขาอยากจะทำก็ตามศรัทธา ก็สรุปว่าคันนี้ก็เลยมีแก้วาล์วมีกระป๋อง wastegate กรองอากาศสาย air flow อุด EGR คันเร่งไฟฟ้าตัว 1990 แล้วก็กล่อง remap หมดแล้วอีกอย่างหนึ่งวัด boost ไฟฟ้า
อืม
นี่อันนี้ผมเอากล้องมาติดถ่ายวัด boost ไฟฟ้าให้ดูเลยคันนี้เป็นคันแรกที่ติดวัด boost ไฟฟ้าถ้าไม่นับรถผมนะอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าเฟี้ยวแค่ไหนตอนนี้ตัววัด boost เนี่ยผมตั้งเตือนที่30เพราะว่า 1.9 เนี่ยผมอยากจะใช้ boost แค่ประมาณ 30 ถึง 32 ไม่อยากให้เกินนี้เลย เพื่อความปลอดภัยของรถท่านเองตอนนี้เราก็กำลังจูนโหมด1กันอยู่เมื่อกี้เขี่ยไป นิดหน่อยแล้วคราวนี้ก็จะมาจูนเต็มระบบกัน ไป อันนี้เกียร์อะไรวะเนี่ย เฮีย ตัวดีแล้วโอเค ถ่ายไม้ไม่เห็นนะเดี๋ยวดู boost กันนะครับ วัด boost ไฟฟ้าก็จะดูง่ายๆหน่อย ไม่มีควันครับโหมดหนึ่ง นี่เหยียบเต็มไปเลยนะครับวิ่งดีฮะ ออกซ้าย กดจุ่ม boost รอบไปที่3,200 3,100 3,200 3,300รถวิ่งไป104นะต้องช่วยบางจากดูช่วงล่างเขาเปลี่ยนเป็น Profender มานะฮะ4ต้นเลยเพิ่งเปลี่ยนมา รถวิ่ง300กว่าโลถือว่าจัดแต่พอสมควรนะที่เราเหยียบทางโค้งเลยนี่ สุดโยกนิดนึง103 104เดินเดินโอ้โห ออโต้อย่าเบียดติดยันกูเสียว ล่อนวะ
เออ
ล่อนโช้คหรือล่อนยางวะ
ไม่รู้มันย้วยนะ
ย้วยด้วยแล้วใส่ ไม่มีควันนะครับ step หนึ่ง boost อยู่เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดู
มาตรฐาน
20 กว่า
มาตรฐาน
ปกติมันมองชัดนะแต่อันเนี้ยผมต้องมองผ่านกล้อง GoPro หันไปดูดิเห็นไหมท่านผู้ชม ผมเอากล้องติดไว้ถ่ายให้ดูไงเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงใต้คลิปอ่ะ อันเนี้ยผมมองผ่านกล้องมันก็เลยไม่ชัดแต่จริงๆมองตัวจริงอะมันชัดเนี่ยอย่างเงี้ยชัดมากเห็นป่ะมึงดู boost ดีเท่าไหร่บาง
28 29 30 31
เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย วัด boost ดูง่ายป่ะ
ง่าย
เนี่ยเหยียบเล่นได้เลย boost อยู่แค่นี้ทน ไม่ต้องไปลุ้นกับเข็มว่านิ่งไม่นิ่ง
เออเท่าไหร่ใช่
แล้วบอกไว้ก่อนวัด boost เข็มเนี่ย เดี๋ยวต้องมาห่วงเรื่องน้ำมันรั่วอีกถูกไหม
เออใช่ใช่
น้ำมันรั่วน้ำมันซึม ของแท้ของปลอม
อืม
ใช่ไหมล่ะ บางคนนะเสียตังค์ซื้อของแท้ผมเคยเจอแล้วนะติดร้านดังด้วย เสียตังค์ซื้อของแท้เฮียได้ของปลอม เอาบิลให้กูดูเลยไอ้เฮียของปลอมเฉย
จริงเหรอ
ร้านดังด้วย ไม่รู้ว่าร้านเขาหยิบผิดหรือเปล่าอาจจะติดเยอะจัดอ่ะ เดี๋ยวเราออกตัวกดไปเลยนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะ เป็นไงเกียร์ออโต้นะ boost ไม่เกิน30นะครับ กดยาวๆ โอ้อย่างเดินห่วงช่วงล่างอย่างเดียวมันร่อนหน่อย
เนี่ย
ไม่ได้
เฮียน่ากลัวชิบหายเลยอะ
แม่งหลุดเลนเลยอะนี่ขนาดโค้งธรรมดาแล้วยกคันเร่งแล้วนะ
ยางเปล่าวะ
แต่เขาใหม่หมดนะทั้งคันอ่ะ นี่แค่โหมดหนึ่งก็ขับสนุกแล้วแต่เหมือนคันเร่งจะไวไปนิดนึง
แรงจริง
เนี่ยครับที่ผมดูก็ตอนนี้ก็ผมจะดู ตารางจูนเป็นแบบ กราฟนะครับมันจะดูค่า Data ที่ผ่านมาได้ฮะเหมือน Data Log อะไรแบบนี้ ผมก็ดูแล้วก็คำนวณก็คือ ขับคนเดียวแล้วจูนก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าที่ให้เก๋งขับที่ให้บางขับเพราะว่ามันก็สบายกว่า แล้วก็อย่างวัดบูธเนี่ยก็ดูง่ายพอเป็นไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็แท้แน่นอนชัวร์แน่นอนแพงหน่อยจะจบครับ 3,000 กว่าบาทถามว่าแพงไหมผมว่า 3,000 กว่าบาทนี่แจ๋วเลย แล้วตรงแค่ไหนเดี๋ยวผมไปเทียบกับของเดี๋ยวเทียบของญี่ปุ่นให้ดูขึ้นคลิปมาหน่อยนึง เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เป๊ะเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวนี้หรือว่าจะไปดูโหมด2กันดีกว่าดูฟังก์ชันตัววัด boost ก่อนดีกว่า ที่หน้าจอตอนนี้เป็นวัด boost นะครับ กดไปทีนึงจะเป็นกราฟบอก boost เป็นกราฟเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะเดี๋ยวผมจะจูนโหมด2เลยแล้วกัน ป๊าบป๊าบป๊าบกล่องค้าง กล่องหรือคอมไม่รู้ค้าง เฮ้ย ได้รู้แล้ว
เออ
ว่าเวลาเราปิดเปิดเป็นอันไหน
ก็ขึ้นเป็นอันนั้น
ดับรถไปสตาร์ทก็กลายเป็นอันนั้นก็คือเป็นค่าเดิม ไม่ใช่ว่าอยากดูกราฟแล้วต้องมากดตลอดก็ถือว่าเฟี้ยวนะ
อืม
ถือว่ามันจำค่านะ อ่ะคราวนี้เราจะมาใช้โหมด2คู่กับ ตัว boost แบบดูกราฟแล้วกัน มันก็จะขึ้นเป็นกราฟมาว่าที่เรา วิ่งไปเนี่ย boost เท่าไหร่บ้าง โหมด2เบามากคันเร่งเบามากแต่ประมาณ 15% เอง 10% ด้วยไม่ถึง 15เนี่ยครับจาก boost เห็นไหมมันขึ้นอยู่เท่าไหร่ก็จะขึ้นโชว์มาเป็นกราฟเลยเห็นไหม2วิ่งดีแต่วัด boost เราร้องตลอดเลยมีเสียงเตือนด้วยนะ
อ่า
ร้องตลอดเลยเพราะว่าผมตั้ง boost ไว้ประมาณ ตั้งเตือนไว้ประมาณ30น่าจะเกินไปหน่อย เนี่ยวัด boost ร้องเตือนตลอดเลย แต่รถเดินดีมากควันไม่มีบางๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไปหน้าอื่นดีกว่ากราฟมองไม่เห็นว่ะมันเอาไว้ดูรายละเอียดไง เราไม่ได้ดูอยู่แล้ว
ใช่
เป็นลูกเล่นเป็นลูกเล่น แต่มันมีตัวเลข boost บอกอยู่ข้างล่างเห็นป่ะอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย peak ก็คือบางทีเรามองไม่ทันว่าเมื่อกี้ boost ขึ้นสูงสุดเท่าไหร่อย่างอันเนี้ยก็ขึ้นให้เห็นว่าเมื่อกี้ขึ้นสูงสุดไปที่32ปอนด์
อืม
บางทีเรามองไม่ทันไงแล้วกลัวโบพังไม่ต้องกลัวครับแม่งสูงสุดแค่32เอง มันเก็บค่าไว้ให้เรา กดไปอีกทีนึง ตัวนี้เป็นตั้งเตือนถูกป่ะ
อืม
30เดี๋ยวกดค้างไว้นะครับ แล้วเราจะกดไปอีกค่าหนึ่งครับ ให้มันเตือนที่32ดีกว่าแล้วกดค้างไว้ เซตเสร็จแล้วคราวนี้ boost 30ก็จะไม่เตือนแล้วจะไปเตือนที่32
อืม
เพราะบางที30หนวกหูไงเอา32แม่งเลยบางคนใช้ boost 50ก็ตั้งเตือนได้นะฮะแล้วแต่
อย่างรถผม100 ปอนด์อย่างเงี้ยทำไง
โอ้เกินไป อันนี้อะไรอ๋อตั้งค่าหน่วย boost เราใช้เป็น PSI ถูกแล้วอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดู boost โหมด2กัน แต่โหมด2วิ่งดีกว่าเยอะเลยเบามาก เหยียบไม่เต็มนะเดินเรื่อยๆ โอ้ย เดินดีแต่ช่วงล่างไม่ไหวว่ะ
เออมันน่ากลัวเหมือนกันนะ มันเหมือนจะไม่อยู่อ่ะ
เออหรือยางมันแข็งไปวะ โช้คมันแข็งไป ช่วงล่างไม่ดีจริง
เออเหมือนรถมันมีอาการตลอดเวลา
ใช่ เข้าโค้งอะไรไม่ได้เลยดูดิ
เนี่ย <laughs> สับระเบิดเฉย
ระเบิดมันมีการลื่น เมื่อกี้โค้งแล้วมันมีการลื่นไง
เออมันเลยดื้อ
ก็ถือว่าดีนะช่วยได้ไม่งั้นนั่นหลุดโค้งไปแล้วบางทีอะ ระบบแม่งโอเคว่ะแต่งงว่าทำไมเป็นกุญแจ
มันเป็นตัวโลเปล่า
เหรอ
ก็เนี่ยแอร์ไม่ใช่ออโต้เลย ตัวกลางตัวกลาง
อันนี้ก็เฟี้ยวแล้วนะ ก็หลายคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วก็จะรู้ว่าคลิปนี้ผมขายทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล่อง remap คันเร่งไฟฟ้า กระป๋อง wastegate วัด boost ไฟฟ้ากรองอากาศขายหมดครับมีทุกอย่าง ถามว่าหมดนี่งบเท่าไหร่ 20,000 หน่อยๆครับ เอาอยู่ใช่วะ ถ้าเป็น D-Max ตัวเก่าๆถึง 1.9 2019 เนี่ยจะตกเท่าไหร่วะ 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000 18,000 19,000
ไม่เกิน 20,000 มั้ง
ไม่เกิน 20,000 หุ้ยได้วัด boost ไฟฟ้าด้วยนะของแท้เนี่ย
เออ
ไม่เกิน 20,000 จริงเหรอวะ
เพราะว่าวัดบูธน้ำมันของแท้ก็หลายตังค์แล้วนะ
3-4 พันนะ 4,000 กว่าเดี๋ยวถอยหลังก่อนวัด
เออ3-4 พัน
boost น้ำมันของแท้ก็ 4,000 แล้วอ่ะ ไอ้นี่มัน 3,500 เอง
ไม่มีน้ำมันรั่วด้วย
ใช่แต่ถ้าให้ดีก็ต้องใส่กองน้ำมัน รถมอเตอร์ไซค์คาไว้ที่หน้าสายลมวัด boost หน่อยไม่ว่าจะเป็นวัด
เผื่อเซนเซอร์
boost อะไรก็ตาม เพราะนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดที่หน้ารถนะฮะ แม่นยำแน่นอนครับผม ไม่ว่าจะเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็วัดได้ชัวร์ 100%
เชี่ยมันเฟี้ยวจริงว่ะ
พวกวัด boost ไฟฟ้าที่เสียบ OBD แล้ววัดอ่ะผมจะบอกเลยถ้าเป็นรถเดิมๆอ่ะคุณวัดได้
อืม
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเทอร์โบเมื่อไหร่มันวัดไม่ได้หรอกไม่ตรงแน่นอน 1,000,000% หรือว่ารถที่มีกล่องพ่วงยังไงก็ไม่ตรงครับอย่างเงี้ยตรงเพราะว่าวัดจากลม 100% คุณจะวัดลมตรงไหนก็ได้คุณเอาไปจิ้มเอามันเป็นตัวเซ็นเซอร์จิ้มได้ คือต่อลมเข้าได้คุณจะไปต่อลมจากไหนก็มาเสียบได้เลย แต่ถ้าวัดจาก OBD เนี่ยมันจะวัดจากเซ็นเซอร์เดิมของรถซึ่ง เราไปจูนหลอกมันก็ไม่ตรงละแค่นั้นเอง ก็สำหรับ step นี้ก็ฝากไว้ด้วยเหมาะกับรถทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ ถ้าเป็น D-Max ตั้งแต่ตัวแรกจนถึง 2019 เนี่ย 20,000 เหลือได้ทั้งกล่อง remap คันเร่งกอง วัด boost ไฟฟ้าครบหมดแต่ถ้าเป็น 2020 ก็ 20,000 หน่อยๆ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ